สวัสดีค่ะ เป็นรถบรรทุก KUM นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวพาทุกคนมาพบกับ Hino FG นะคะ คันนี้เป็น 6 ล้อคอกนะคะ รถปี 48 ค่ะ คันนี้ก็เดี๋ยวพาทุกคนมาดูยางหน้ากันก่อนนะคะ อันนี้เป็นสภาพยางหน้านะคะ ก็พร้อมใช้งานเลย คัสซีนะคะ ในส่วนของคัสซีด้านใน เดี๋ยวมาดูตรงยางหลังนิดนึงนะคะ โอ้ คันนี้ยางสวยทุกเส้นเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลย คันนี้มียางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวคอกคันนี้นะคะ เป็นคอกเหล็กพื้นไม้นะคะ ความยาวอยู่ที่7 เมตร 20 เซนนะคะ นี่นะคะ เป็นพื้นไม้ค่ะ ส่วนคัสซีด้านในนะคะ คัสซีสวยนะคะคันนี้ นี่นะคะ6ล้อคอกเหล็ก Hino FG ค่ะ ส่วนตัวยางด้านหลังนะคะ เหมือนกันนะคะ ยางพร้อมใช้งานยางเต็มนะคะ นี่ยางหน้านะคะ เดี๋ยวดูด้านในรถกันนิดนึงนะคะ สภาพภายในนะคะ ภายในยังใหม่อยู่นะคะ เลขไมล์ก็อยู่ที่ประมาณ 500,000 โลนะคะ 580,000 นี่นะคะ สภาพภายในยังโอเคอยู่ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ลองฟังเสียงเครื่องอีกฝั่ง สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจ 6 ล้อคอก Hino FG คันนี้นะคะ ก็เปิดราคามาไม่แรงนะคะ อยู่ที่ 750,000 บาทเท่านั้นเอง นี่นะคะเป็น Hino FG รถปี 48 ราคา 750,000 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ 6 ล้อคอกคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เต็นท์รถบรรทุก KUM นะคะ สวัสดีค่ะ